อดีตนางเอกดัง แองจี้ เฮสติ้ง ช็อกทราบข่าวพ่อเกิดอุบัติเหตุ กู้ภัยสุดยื้อ เศร้าเปิดภาพครั้งมีชีวิต อดีตนางเอกดัง แองจี้ เฮสติ้ง ช็อกทราบข่าวพ่อเกิดอุบัติเหตุ กู้ภัยสุดยื้อ สุดเศร้า เปิดภาพครั้งมีชีวิตในวันแต่งงานลูกสาว อดีตนางเอกดัง แองจี้ เฮสติ้ง โพสต์ช็อกสูญเสียคุณพ่อเมื่อวันที่ 29 เมษายน 2567 หลังได้ทราบข่าวคุณพ่อ คอรินา เฮสติ้ง วัย 75 ปี เสียชีวิตขณะเกิดอุบัติเหตุรถชนกำแพงบ้านที่สัตหีบ ชลบุรี โดยแองจี้ เฮสติ้ง ยังได้โพสต์คลิปสุดเศร้าอาลัยภาพความทรงจำของคุณพ่อในวันแต่งงานของสาวแองจี้ด้วย ทั้งนี้จากกรณีเมื่อวันที่ 29 เมษายน 67 มีรายงานเกิดอุบัติเหตุในซอยกัปตันหมึก หมู่ 5 ตำบล บางเสร่ อำเภอสัตหีบ รถเก๋งวีออสสีดำ ทะเบียน ชกชหหีบ 9612 กทม สภาพด้านหน้าชนฟาดกับกำแพงบ้านของชาวบ้าน จนตัวถังรถยุบ ภายในรถพบคนขับเป็นชื่อ คอริน อาร์ เฮสติ้ง อายุ 75 ปี สัญชาติอังกฤษ พบบัตรประจำตัว ระบุเป็นเจ้าหน้าที่จาก FCCT สมาคมผู้สื่อข่าวต่างประเทศแห่งประเทศไทย เจ้าหน้าที่กู้ภัยเร่งช่วยเหลือด้วยการปั๊มหัวใจอยู่นานกว่า 30 นาที แต่ไม่เป็นผล เสียชีวิตในที่เกิดเหตุ